หาตัวยากหาตัวเย็น วันนี้แหละได้มาสักที
จะเสร็จฉันแน่ วันนี้แหละแทงแทงแทงให้เละเลย
ฉันจะเฉือนแกให้เป็นชิ้นชิ้นนะ
โอ๊ย อะไร
ก็อินนะแม่
เอาเลยไหมล่ะ
เอาเลยสิ
แทงตรงไหนก่อนดีวะ
ตรงท้องมันเลย
โอ้ยหรือจะเชือดคอมันดี
ฉันกลัวมีดที่มือมาก
ฉันก็กลัวเหมือนกันหรือว่าคอมันจะเชือด
โอ๊ยไม่ได้กินสักทีนึง
ทาดา วันนี้นะคะนายก็จะมาแล่ปลา salmon กินเองกับน้องนารา
ให้
ให้
ให้สักที
มึงให้อีกทีมึงก้มอีกที
ให้
เอาส่วนไหนก่อนจะหั่นคอหรือจะเฉือนท้อง
หรือจะหั่นปากเงียบจะได้กินสักทีหนึ่ง
ฉันทำไม่เป็นหรอก
แต่ฉันเคยดูในมาสเตอร์เชฟเขาให้หั่นตรงนี้ก่อนนะพี่นัท
แล่เลยแล่ตรงนี้เลย
จริงเหรอ
ว้าวนาราน้องจะเจ็บไหมฮะ
ไหนดูสิให้มันยืนก่อน
ให้มันยืน
ไป MU ไม่ได้อะเนี่ยตาถลน
มึง
ฉันนี่เป็นแม่ค้าไม่พูดเหรอเออนาราหล่อนเป็นแม่ค้าจริงมันจะได้ทำก่อน
อ่ะ
มันต้องหั่นเป็นกากบาท
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
เห็นแล้วดูเนื้อก่อน
อุ้ย
อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะโลละ140เอาไหมลูก
นั่นทุเรียน
หรืออย่างนี้ปะเฮ้ยนาราเละปะเนี่ยอย่างนี้โอ๊ยเละหมดแล้วนาราโอ๊ยไม่บุญเอาแต่ชิ้นหนึ่งดีๆเอาดีๆนะพี่
เฮ้ยเจอเนื้อ salmon แล้วเจอเนื้อ salmon แล้ว
นี่ไงดูแบบนี่ไงแล้วก็ทำอย่างนี้ป่ะเวลาหั่นกันอย่างนี้ให้เป็นเนื้อเป็นก้อนๆไง นี่อุ้ยก้างเต็มเลยอ่ะ
ใช่มีก้างด้วยเหรอแล้วโอ้ย salmon มีก้างเหรอเกิดมาไม่เคยเห็นใช่มีก้างเขามีวิธีเอาก้างออกอยู่นะ
โอ้โหนาราเนื้อเละหมดเลยใครจะกินเนี่ยอุบาท
นี่เอาเนื้อก้างออกก่อนสิโอ๊ยโอ๊ย เอาตรงนี้กินได้ไหมนะไม่มีก้างพี่นัท
น่ากินได้ปะ
ไม่รู้อ่ะมันมีเกล็ดอยู่นะเกล็ดกินไม่ได้นะไอ้ตรงนี้ฉันรู้เลยตรงนี้นางเงือกชอบ นางเงือกต้องชอบหรือว่าต้องถอดเกล็ดก่อน
โอ้เละหมดละ
ไม่ทำแล้ว
อ้าว
ไม่กินเลยอะไรแล้วหนูเหนื่อย ทำตัวได้แค่นี้หรอมันไปอยู่ไหนหมดวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยกลางต่ำมืออีกอ่ะ
โอ้ยเละหมดเลยอ่ะอย่างงอแง
เงี้ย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 
หรือได้เวลาของพี่แล้ว
พี่ทำเองเหรอ
เดี๋ยวพี่
แลกไปนะ
จะวางมีดแล้วก็สั่ง salmon ร้านเข้ามา
โอ้ยยุ่งใช่ไหม ไม่เอาอ่ะสั่งมากันนิดเดียวหนูอยากกินทั้งตัวเลยไม่ว่าจะเป็นท้องเป็นหัวเป็นหางหนูอยากกินทั้งตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่สั่งให้มาแบบทั้งตัวแต่ไม่ต้องแล่เองแล้วเหนื่อย
เออ
อะไรวะเนี่ย หลับตาก่อน ไปเถอะ
เอาดีหนูปองยังไง
เด็กดื้อโดนอะไรคะ
เด็กดื้อโดนตีไอ้เหี้ยมึงเลิกอ่ะพ่อแม่มึงสั่งสอนไหมล่ะ ไป กระโดด
อ่ะโดดโดดอยากโดดด้วย
ต่อ
ได้ไง ดูดิฉันพูดทดาไปเยอะมาก
เออ
เมื่อกี้เป็น
ท่าแน่ที่ใหญ่ที่สุด
แต่ salmon นี้จะเต็ม
ฉันจะบอกว่าอย่างเงี้ยคือดีมากไม่ต้องไปเปิดไม่ต้องไปเลอะไม่ต้องไปเทอะอะไรแบบเมื่อกี้แล้วเนี่ยเหม็นคาวไปหมดเลย
เมื่อกี้เราทำทำไมวะเหนื่อยด้วยนี่ salmon แบบจัดเต็มอลังการจากร้าน salmon ฟาร์ม by มอนอ้วน
ว้าว ร้านนี้มันเลิศยังไงวะพี่นัท
ร้านนี้นะเขาอยู่มา6 ปีนะ
6 ปีมันนานมากเลยในเรื่องประสบการณ์อะ
ใช่แต่บางคนอยู่มา7 ปี
มันยังไม่ออกอีกเหรอ แม่ฉันทำงานในนี่ไง7 ปีก็ยังไม่ออกสงสารแม่ตัวเองอ่ะต่อพี่เกดโดนจับแล้วอ่ะ
แล้ว salmon ของร้าน salmon ฟาร์ม by มอนอ้วนนะสดมากส่งตรงมาจากนอร์เวย์ภายใน72 ชั่วโมง
โอ้ my goodness
นี่อยากกิน salmon แบบสดๆอ่ะต้องร้าน salmon ฟาร์ม
โหยมันสดขนาดนี้เลยเหรอพี่นัท
ใช่มันวาไรตี้หลากหลายมากนาราเพราะร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่เนื้อ salmon ธรรมดาอย่างเดียวแต่ว่าทำได้หลากหลายเมนู
Amazing Thailand 2019 เวอร์
และนี่คือชุดปาร์ตี้ยกตัว
โอ้ my god
มีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นกะเพรา salmon
ฮะ
ม่อนโซบะ
โซบะ
ข้าวม่อนเต๋าเนื้อท้องไข่ปลาซาซิมิแบบสดแล้วก็ซาซิมิแบบ grill ไฟ
โอ้โห my god
แล้วก็ยังมีเมนูเสริมอีกไม่ว่าจะเป็นสลัดโลหรือว่าจะเป็น appetizer ปูอัดแม้กระทั่งข้าวด้งเอ็นกาวะ
เอ็นกาวะจังหวัดนี้มาก อุ๊ยหนูกลัวเรียนน่ะมีน้ำจิ้มหรือเปล่าพี่นัทจ๋า
จัดเต็มให้ค่ะร้านนี้เขามีน้ำจิ้มหลากหลายแบบมากมีทั้งซีฟู้ดมาโย
โอ้
และโชยุซึ่งโชยุร้านของ salmon ฟาร์ม by มอนอ้วนนะต้มเอง
น่ากิน
โอ๊ยน่าโอ๊ยน่ารักน่ารัก
มันน่ากินพอมันต้มเองมันน่ากินอ่ะพี่นัท
จะเลียมือฉัน
ก็น่ากินนะ
แล้วฉันน่ากินนี่ก็จะเลียหน้าฉันด้วยไหม
ทำหน้าตารังเกียจโอเค งั้นหนูกินแล้วนะ
หยุด หยุดยังไงดูสิมันจะหยุดได้นานแค่ไหน
เร็วๆพี่นัท
จะให้กินธรรมดาเนี่ยไม่ได้ ต้องกินแบบ
เป็นปาก
นาราเป็นไร
เกิดมาหนูไม่เคยกินแบบ ASMR O P Q R มันไม่อยู่เองว่ะไอ้สัส
ไม่ต้องลอง
เกิดมาไม่เคยกินแบบ AAMAAR เลยนะ
ASMR
ASMR เลย
เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงที่เวลานารากินน่ะมันจะยั่วขนาดไหน
ได้
เวลาอัด ASMR ต้องพูดเบาๆ
salmon ฟาร์ม by มอนอ้วน ทำไมต้องพูดเบาอ่ะ
มันเสีย mood
อ๋อเหรอ
salmon ฟาร์ม
จะไม่เคยทำ
salmon ฟาร์ม by มอนอ้วนแซนไหมอ่ะ ทำเสียงเองเหรอ ต่อไปโชยุต้มเอง สดมาก นี่ข้าวหน้า salmon รวมเขามีอะไรบ้างอะเนื้อ salmon ท้อง salmon แล้วก็ไข่ปลาน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง อร่อยมาก นี่ท้องปลาน่ากินมากใครที่ชอบแบบมันๆต้องท้องปลา salmon ยำ salmon เขาจะให้เครื่องมาครบเลยแล้วก็แค่ ราดไปเลย อะไร อยากกินอะไรนะกะเพรา salmon ได้ salmon ดอง อร่อยไหมอร่อยมาก นี่เขามีสไลด์มาให้ ให้กิ คู่กับ salmon ดองที่หั่นมาเป็นแบบเต๋า จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ไปด้วย salmon โซบะ มาต่อกันข้าวหน้าปลาไหลกับ salmon ไข่หวานไข่กุ้งไข่ปลา salmon หยิบน้ำราดมา แย่งกูแดกหมดละ ต่อไปเด็ดมากปูอัดอลาสก้าและมันปู หอมมากธรรมดาไป มันปูหัวจ้า นี่กินผักบ้าง จะมีทั้งผักปูอัดแล้วก็ salmon นี่ เครื่องเคียงไข่หวานหมึกหวานปลาหมึกดองไข่ salmon ไข่กุ้งกิมจิและสาหร่ายโอ้ my god จะบอกว่าวาซาบิมีเลือกทั้งวาซาบิสดแล้วก็ยังมี วาซาบิดองก็ใส่รวมกันไปเลยสิคะ แดกคนเดียวไปเลยไหม ชอบอันไหนที่สุดลูก
ถ้าชอบมากที่สุดเลยก็คือ salmon ซาซิมิ
โอ้สดจริง
สดจริงและที่สำคัญเนี่ยคือเนื้อหนานุ่มมันเหมือนในฝันเลยค่ะแม่
salmon ต้องให้จริงๆนะ salmon ฟาร์มบายมอนอ้วนอะแต่ถ้าเลือกนะท้อง
ใช่
salmon อะมันโยมมันถูกต้องมากอะดีจริงๆ
ดีจริงและให้อีกอย่างหนึ่งน้ำจิ้มอร่อยทุกอย่าง
สุดไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดมาโยหรือว่าโดยเฉพาะโชยุต้มเองถ้าใครอยากกิน salmon นะคะแบบไม่ต้องลำบากลำบนมาแล่เองหั่นเองอะไรให้วุ่นวายแล้วก็มีวาไรตี้ให้เลือกหลากหลายเนาะไม่ใช่แค่เนื้อ salmon ธรรมดาเอาไปทั้งผัดยำหรือจะมาทำในหลายรูปแบบเนี่ยต้อง salmon ฟาร์มบายมอนอ้วน
ค่ะ
ชุดที่นัทสั่งมานะคะคือชุดปาร์ตี้ยกตัวใครที่บอกว่ากำลังจะมีปาร์ตี้วันเกิดปาร์ตี้ฉลองในออฟฟิศหรืออะไรก็ตามเนี่ยแนะนำว่าแบบเนี้ยง่ายสุดไม่ต้องมานั่งทำเองเลย
ค่ะ ใช่
ใครอยากสั่งนะคะได้เลยที่นี่เลยนะคะผมสั่งตั้งแต่ 10 โมงแต่เวลาปิดเนี่ยแล้วแต่สถานการณ์เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะโดนให้ปิดกี่โมงกันแน่ไง
ใช
ก็โทร่ถามก่อนหรือว่าไลน์ถามก่อนก็ได้ค่ะหยุดทุกวันพุธนะคะมี4สาขาด้วยกันทั้งสุขสวัสดิ์รามอินทราสุขุมวิทและเมืองทอง
จัดส่งทั่วประเทศไทย ส่งตรงถึงหน้าบ้าน
และทางร้าน salmon ฟาร์มแบบมันอ้วนนะนารามีมาตรการความปลอดภัยให้พนักงานด้วยดังนั้นผู้บริโภคหายห่วงได้เลยค่ะ
ค่ะ มั่นใจแล้วเนี่ย
ตอนแรกไม่มั่นใจมึงยังแดกขนาดนี้เลย
ไม่เราก็รู้แล้วไงแหมบางทีสั่งมาแต่นี่ดูของเขาสดอร่อยขนาดเนี้ยก็ปังไปล่ะ
ไม่มีหน้าร้านนะคะสั่งออนไลน์อย่างเดียวนะคะผมแนะนำให้สั่งล่วงหน้านะคะเพราะว่าบางทีออเดอร์อาจจะเยอะนิดนึง
ใครชอบคลิปนี้นะคะอยากให้นารากับพี่นัทมากินอีกก็
พอปลานะเดินทางจากนอร์เวย์มาถึงคลังตลาดไทยปุ๊บ
ฮะมันมีตีนเหรอ
ร้าน อะไรนะ อะไรนะ
ปากแห้งปะ
ไป
อ่ะ
เมื่อกี้จะเล่นละให้โอกาสเล่นทีนึง
ไม่เล่นหรอก
อ่ะลองทีนึงเผื่อขำ
ฮะมันมีตีนเหรอ
มันมีตีนเพราะอะไร
เปล่า ต่อเดินทาง
ไม่มันมีตีนเพราะอะไรนะ
มันเดินทางไงพี่นัทหยุดเถอะปะต่อมา